พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเมื่อพระองค์อยู่ในพระสถานะสูงสุดของประเทศ ทรงตระหนักดีว่าไม่มีใครที่จะไม่เคยทำอะไรผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่การรู้จักแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และบางครั้งคนเราอาจจะมองไม่เห็นข้อผิดพลาดในการกระทำของตน ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่บุคคลรอบข้างจะเป็นดั่งกระจกที่สะท้อนการกระทำที่ผิดพลาด หรือการกระทำที่ถูกต้องให้เจ้าตัวได้รับทราบ ครั้งหนึ่ง พระองค์มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับพระสถานะของพระมหากษัตริย์ว่า พระมหากษัตริย์สามารถที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพื่อที่จะหาแนวทางที่ดีร่วมกัน บุคคลที่มีอำนาจหากไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ก็จะไม่สามารถมองเห็นตนเองในอีกมุมหนึ่งได้เลย ซึ่งหากผู้มีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองเป็นเช่นนี้ ย่อมส่งผลเสียต่อประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ จึงได้พระราชทานพระราชดำรัสตอนหนึ่งไว้เป็นข้อเตือนใจความว่าสำคัญที่สุดจะต้องหัดทำใจกว้างหนักแน่น รู้จักรับฟังความคิดเห็น แม้กระทั่งการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นอย่างฉลาด เพราะการรู้จักรับฟังอย่างฉลาดนั้น แท้จริงคือการระดมสติปัญญาและประสบการณ์อันหลากหลาย มาอำนวยประโยชน์ในการปฏิบัติบริหารงานให้ประสบความสำเร็จที่สมบูรณ์นั่นเอง